สวัสดีค่ะ บ้านที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นบ้านหรูพูลวิลล่าค่ะ ที่ตอบโจทย์คนยุคใหม่ ที่ต้องการบ้านที่มีเนื้อที่กว้างๆนะคะ รายล้อมด้วยธรรมชาติที่ไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอสารภีค่ะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียงแค่ 15 นาทีค่ะ บ้านหลังนี้จะสวยงามน่าอยู่ขนาดไหน เราเข้าไปชมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ลุงขอพูดเกี่ยวกับตัวบ้านกันก่อนค่ะ ตัวบ้านนะคะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดินขนาด 1 ไร่ 1 งาน 43 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 1,000 ตารางเมตรนะคะ มี 4 ห้องนอนนะคะ มี 6 ห้องน้ำ แล้วที่เราเห็นตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะคะ สามารถจอดรถได้ประมาณ 4 คันค่ะ เรามาชมภายในบ้านกันก่อนเลยนะคะ ลุงจะขอพูดถึงในส่วนของพื้นที่ชั้นล่างก่อนนะคะ พื้นที่ชั้นล่างของบ้านนะคะ จะเป็นพื้นที่เปิดโล่งนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องครัวไทยค่ะ ห้องครัวไทยตรงนี้นะคะ เผื่อว่าเราทำอาหารที่มีกลิ่นฉุน เราสามารถปิดประตูได้นะคะ แล้วเข้ามาในส่วนด้านในตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นครัวฝรั่งค่ะ ที่เป็นแบบเปิดโล่ง นะคะ พื้นที่ตรงนี้ ก็จะเป็นพื้นที่สำหรับรับประทานอาหาร มีโต๊ะรับประทานอาหารทั้งหมดประมาณ 8 ที่นั่งนะคะ แล้วพอเราเข้ามาด้านใน นะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับรับแขก ซึ่งจะมีพื้นที่รับแขกอยู่ 2 จุดด้วยกัน ก็คือโซนที่อยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็คือเป็นโซนที่ติดกับ สวน ด้านหลัง นะคะ ถ้ามองโดยรอบแล้วนะคะ จะมองเห็นว่าพื้นที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเปิดโล่งแล้วก็ทำเป็นประตูที่สามารถ เปิดออกเข้าไปชมวิวต่างๆของพื้นที่รับแขกตรงชั้นล่างของนี้ได้ อันนี้นะคะลุงขอพามาชมด้านนอกนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่รับแขกอีกที่หนึ่งตรงด้านนอกนี้นะคะ สามารถมองเห็นสระบัวเล็กๆ ซึ่งสวยงามมากเลยนะคะ แล้วอีกมุมหนึ่งนะคะ ที่เรานะคะสามารถเปิดออกมาจากที่รับแขกในโซนที่ติดกับสระว่ายน้ำได้ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถ เปิดประตูออกมานะคะ เพื่อเชื่อม กับสระว่ายน้ำด้วยเช่นกัน นี่เป็นสระว่ายน้ำสวยงามมากเลยค่ะ มาในโซนรับแขกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรุ่งนะคะจะพาไปชม ห้องนอนที่อยู่ด้านล่างนะคะ ซึ่งห้องนอนที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน2ห้องนอนนะคะ ซึ่งแต่ละห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ มาดูห้องนอน แรกตรงนี้กันก่อน นะคะ และมีอีกห้องนอนข้างล่างนะคะ ที่ลุงอยากจะนำเสนอให้มากเลย ซึ่งห้องนี้นะคะจะทำมาเป็นพิเศษ พิเศษยังไง พิเศษตรงที่ว่าเขาทำห้องนอนตรงนี้กว้างมากเลยค่ะ แล้วห้องนอนตรงนี้นะคะ ก็มีห้องน้ำในตัวด้วยเช่นกัน ซึ่งเขาก็จะทำมุมเป็นที่นั่งสำหรับผ่อนคลาย แล้วเข้ามาดูกันตรงนี้ค่ะ มุมตรงนี้นะคะ คุณสามารถนะคะทำงานได้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นเตียงนอนให้นอนพักผ่อน นะคะ เพื่อที่คุณจะสามารถนะคะ มองเห็นสระว่ายน้ำด้านนอกนี้ได้เลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ รุ่งจะพาขึ้นไปชมที่ชั้น2 ไปดูนะคะว่าชั้น2 มีห้องอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะเรามา ชมชั้นบนของบ้านกันเลยนะคะ ชั้นบนของบ้านนะคะ จะประกอบไปด้วย2ห้องนอนค่ะ เดี๋ยวรุ่งจะพามาดูห้องนอนนี้ก่อนนะคะ ห้องนอนนี้นะคะ สวยงามมากเช่นกัน แล้วก็ห้องนอนจะมีขนาดใหญ่กว้างมากเลยนะคะ ซึ่งจะมีอยู่เป็น เตียงคู่นะคะ แล้วก็มีพื้นที่นั่งพักผ่อนมุมเล็กๆ และที่สำคัญของห้องนี้นะคะ เรานะคะสามารถเดินออกมาที่ระเบียงด้านนอกนะคะ ซึ่งระเบียงด้านนอกตรงนี้ก็จะมีที่นั่งพักผ่อนให้ด้านนอกนี้สวยงามมากเลยนะคะ ซึ่งคุณจะสามารถมองเห็น วิวสระว่ายน้ำแล้วก็สวนบัวค่ะ สวยมากนะคะ คุณจะมองเห็นวิวได้ 360 องศาเลยนะคะเนี่ย ก็จะมีวิวทุ่งนา ตอนนี้เขากำลังปลูกข้าวอยู่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ค่ะ ลุงจะพามาชมอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งห้องนอนนี้ก็พิเศษเช่นกันค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ซึ่งห้องนอนใหญ่ตรงนี้เข้ามาเราก็จะเจอในส่วนของห้องน้ำก่อน ห้องน้ำก็จะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ แล้วก็มีอ่างน้ำด้วยนะคะ อ่างอาบน้ำค่ะ เรามาดูกัน ภายในห้องกันเลยนะคะ ห้องนอนตรงนี้ซึ่งใหญ่มากเลยค่ะ และทุกจุดของ บ้านข้างบนตรงนี้นะคะ ทุกห้องนะคะ ก็จะมีระเบียง ห้องนี้ก็จะมีระเบียงเช่นกัน ซึ่งจะเป็นระเบียงที่ออกมาทางด้านหน้านะคะ คุณสามารถ เอาโต๊ะ มาวางไว้ตอนมาจิบชาตอนเช้า ก็จะได้บรรยากาศที่สวยงามนะคะ และลุงมีจุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ เป็นจุดที่เรียกว่า เป็นจุดขายของบ้านได้เลยทีเดียวนะคะ ลุงจะพาไปชมค่ะ ว่ามันคืออะไรกันนะคะ ถ้าเราออกมาจากตัวบ้านนะคะ ตรงนี้เขาจะทำเป็นระเบียงใหญ่มากเลยนะคะ เข้ามาชมกันเลยค่ะ ซึ่งคุณจะสามารถใช้เป็นที่ รับแขก นะคะ หรือว่าคุณจะเอาไว้เป็น ที่สำหรับ พักผ่อนของในมุมครอบครัวของเราก็ได้ ซึ่งจะมีที่นั่งขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็คุณสามารถมองเห็น วิวโดยรอบของบ้านเลยค่ะ ซึ่งคุณสามารถมองเห็นวิวได้ 360 องศาเลยนะคะ เป็นวิวธรรมชาติอย่างที่เราบอกตอนต้นเลยค่ะว่าบ้านนี้รายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะ สวยงามมากค่ะ มองเห็นสระบัว ค่ะ ถ้าจะมามุมนี้ คุณก็จะมองเห็นวิวสระว่ายน้ำค่ะ สวยไหมคะ ตอนนี้เราก็ได้ชมบ้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่ลุงได้บอกตอนต้นเลยนะคะ ว่าบ้านหลังนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนยุคใหม่ค่ะ ที่ต้องการมีเนื้อที่บ้านกว้างๆรายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียงแค่ 15 นาทีค่ะ ถ้าหากว่าคุณมีคำถามหรือข้อคอมเมนต์อะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าคุณอยากต้องการที่จะนัดชมบ้านค่ะ สามารถโทรมาตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ตอนหน้ารุ่งจะพาไปดูบ้านที่ไหนกันอีกนะคะ โปรดติดตามค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รุ่ง Perfect Home ค่ะ ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ